สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ Safety Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ เรามองแนวโน้มน่าจะฟื้นตัวได้นะคะ จากเมื่อวานนี้นะคะ บนความคาดหวังในเรื่องของการ หารือของกลุ่ม OPEC Plus นะคะ ในการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันที่คาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะก็คงจะต้องลุ้นกันวันนี้นะคะ ว่าผลจะออกมาตามที่คาดการณ์หรือเปล่านะคะ ตรงนี้เรามองว่าน่าจะเห็นแรงเก็งกำไรเข้ามาในหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเรานะคะ เนื่องจากว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาด้วยนะคะ ในส่วนของเบรนท์เนี่ยขึ้นมาเหนือระดับ สามสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนประเด็นที่มองว่าอาจจะยังเป็นตัวที่ถ่วงหรือว่าจำกัดการปรับขึ้นของตลาดหุ้นในบ้านเรารวมถึง Safety Index Future นะคะ ยังมาจากในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตในสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะชะลอลงนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะ ขณะที่ในฝั่งของจีนเองเนี่ยหลังจากการผ่อนคลายมาตรการดูแลนะคะ ก็อาจจะทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ที่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาในฝั่งของจีน ส่วนถ้าไปมองในเรื่องของผลกระทบต่อภาพเศรษฐกิจนะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็มีการแสดงความเป็นห่วงออกมานะคะ จาก ดับเบิลยู ที โอ ด้วยที่มีการคาดการณ์ในเรื่องของปริมาณการค้าโลกว่าจะหดตัวลง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มองว่า ในส่วนของ worst case เองเนี่ยอาจจะติดลบไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกดดันในเรื่องของภาพ จี ดี พี ของโลกนะคะ ว่าจะหดตัวลงค่อนข้างแรง ขณะที่รายงานการประชุมเฟดรอบล่าสุดนะคะ ก็ดูเหมือนว่าทางเฟดจะส่งสัญญาณนะคะ ในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็มองในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยในเคสเลวร้ายเนี่ยอาจจะต้องรอไปจนถึงกลางปีหน้านะคะ ตรงนี้เลยมองว่ายังเป็น ภาพของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะคะ หรือว่าหดตัว ค่อนข้างแรงนะคะ ในหลายๆที่เนี่ยยังเป็นตัวกดดันภาพรวมการลงทุนส่วนหนึ่งนะคะ แม้ว่ามีความหวังในเรื่องของราคาน้ำมันจะเข้ามาหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ ส่วนถ้าไปดูสถานะการ ซื้อขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ใน Safety Index Future ในส่วนของต่างชาติเองเนี่ยมีสถานะการปิด long position นะคะใน Safety Index Future เนี่ยสองวันค่อนข้างเยอะนะคะรวมสองวันเนี่ยประมาณ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สัญญานะคะขณะที่ถ้าไปดูฝั่งของหุ้นเมื่อวานนี้เนี่ยขายออกมาค่อนข้างหนักนะคะประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท ก็มองว่าเป็นอีกปัจจัยที่ถ่วงการฟื้นตัวของ Safety Index Future นะคะยังไม่เห็นสัญญาณการไหลกลับเข้ามาของ Fund Flow ต่างชาตินะคะยังคาดหวัง จากแรงซื้อของภายในมากกว่านะคะทั้งในส่วนของกองทุนแล้วก็รายย่อย อย่างไรก็ตามถ้าไปดูภาพทางเทคนิคจะเห็นได้ว่าตัว Safety Index Future เนี่ยยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบทางขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะมีความผันผวนระหว่างทางแต่ว่ากราฟราย หกสิบ นาทีก็ยังแสดง กรอบที่ค่อนข้างชัดนะคะใน การเคลื่อนไหวที่อยู่ในกรอบทางขึ้นนะคะตอนนี้เนี่ยเรามองแนวต้านที่ระดับ แปดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ แปดร้อยสี่สิบ จุดนะคะแนวรับ แปดร้อย แล้วก็ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า จุดเป็น แนวรับแนวต้านของวันนี้นะคะกลยุทธ์การลงทุนนะคะ แนะนำให้ trading นะคะขึ้นขายลงซื้อในกรอบ เจ็ดเก้าห้า ถึง แปดสามศูนย์ นะคะเรามองความผันผวนระหว่างวันเนี่ย ยังจะส่งผลให้ตัว เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็ม สองสิบ เนี่ย มีการปรับตัวขึ้นขึ้นลงลงระหว่างวันนะคะแม้ว่าวันนี้เนี่ยลุ้นในทางฟื้นตัวมากกว่านะคะ ในส่วนของตัวทองคำนะคะเรามองว่าทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ แกว่งตัวผันผวนนะคะยังอยู่ในกรอบ อิงทางขึ้นอยู่ปัจจัยหนุนมาจากความกังวลในเรื่องของผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐเนี่ยยังพุ่งพุ่งสูงขึ้นเกิน สี่แสน รายนะคะตัวในประเทศอังกฤษเนี่ยจำนวนผู้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสู่ระดับ เจ็ดพัน รายนะคะ ในส่วนของฟันโฟยังไหลเข้ากองทุนนะคะทองคำอย่างต่อเนื่อง เอส พี ดี อาร์ นะคะ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่เมื่อวานนี้สะสมทองคำเพิ่มขึ้นอีก สองจุดเก้าสอง ตันนะคะถ้ารวมในเดือนนี้เนี่ยมีการสะสมเข้ามากว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหกสาม ตันแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจับตาดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐกันต่อนะคะวันนี้ตัวเลขที่ ในส่วนของนักลงทุนทั่วโลกจับตาดูกันอยู่ก็คือเรื่องของ Initial Jobless Claim หรือว่าตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์นะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะที่ระดับ หกล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพัน ตำแหน่งนะคะในส่วนของ forecast นะคะหรือว่าคาดการณ์สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ที่ระดับ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น นะคะ ก็คิดว่ายังอยู่ในตัวเลขที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็มองว่าน่าจะ ดู เป็นแรงกดดันนะคะต่อภาพรวมการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะแล้วน่าจะเป็นบวกกับตลาดหุ้นนอกจากนี้จะมีเรื่องของตัวเลข พี พี ไอ นะคะ คาดว่าจะหดตัว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้ก็มี ตัวเลข คาดการณ์หรือว่าตัวเลขความเชื่อมั่น ผู้บริโภคนะคะจากมิชิแกนนะคะก็คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของ เอ่อตัว supply disruption นะคะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คิดว่าจะยังจะกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำสปอตอยู่ส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการส่งมอบ จากประเด็นของการล็อกดาวน์เอ่อเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะตอนนี้ spread ระหว่างตัวฟิวเจอร์กับตัว spot นะคะหมายถึงฟิวเจอร์ใน ตลาดโลกนะคะอย่างตลาด COMEX เองเนี่ยอยู่กัน ห่างกันค่อนข้างกว้างนะคะกับตัว spot นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมาอยู่แถวระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ในช่วงเช้านี้นะคะ แนวต้านนะคะเรามอง spot gold ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะส่วน จี โอ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ยตอนนี้ราคาเข้าใกล้ระดับ spot นะคะใกล้เคียงกันดังนั้นแนะนำให้ trading นะคะระหว่างวันในกรอบ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งหกหกศูนย์ นะคะส่วน trend trade แนะนำเปิด long นะคะ หนึ่งหกสี่สอง Take Profit หนึ่งหกหกแปด นะคะ Stop Loss ถ้าหากว่าหลุดระดับ หนึ่งหกสามศูนย์ ลงไปนะคะ Block Trade Momentum Scan นะคะวันนี้หุ้นในฝั่ง Bullish มีหนึ่งตัวคือธานีนะคะส่วน Bearish ก็ได้แก่ ดี แท็ก ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะกับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์วันนี้สวัสดีค่ะ